สวัสดีครับ อยู่กับ Bear Gamer tv นะครับ ก็จะมาเล่นโหมด Boss Race กันนะครับ มา ขอโทษนะที่อัดสองคลิปติดต่อกันนะครับ เริ่มจากบอสเชฟนะครับ จะลองมา random กันนะครับ ผมจะยังไม่เล่นคนเดียวนะเพราะผมยังกากอยู่นะครับ มา โอ้ คนเก่งทั้งนั้นเลย
เข้าใจ
น่าจะแป๊บเดียวเลยตอนนั้นแล้วบอส ไป เล่นกับคนอื่นนี่มันวัน มาเร็วจังวะ โอ้ไม่ อืมฆ่าแม่งเลยนะ
เปิดประตูได้ไหมล่ะ
โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ตัวทีเมื่อกี้
เปิดประตูมันดังอะไรลูก จะไปล้างมือล้างปาก ดังมากมากเลย
โอ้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 หน้าจอแตกแล้ว โอ้โอ้ ขยันตกจริงๆเลยบอสตัวเนี้ย โกรธแล้วครับ ถ้าโกรธมันจะตีแรงขึ้นนะครับ บอสแต่ละตัวนะครับ บอสแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน โอ้ โอ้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 ตายตายตาย เฮ้ยต้องฆ่ามันให้ได้ เอออื้อ เออ ครับคลิปนี้แค่มาล่าบอสครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ เฮ้อไม่กี่นาทีเอง อ่า นี่ครับ ที่ผมบอกว่าเมื่อเมื่อคลิปก่อนนะครับ ผมบอกว่าถ้าได้ของซ้ำๆนะครับ จะขายตรงช่องตรงนี้ได้นะครับ เรากดโอเคไปแล้วก็จะได้เงินมาครับ อ่าสวัสดีผมก็มาล่าบอสให้ดูกันแล้วนะครับ ก็สวัสดี Bear Gamer tv ต้องคงขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีวันนี้บ๊ายบายครับ เอ้ยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์กันด้วยนะครับ โอเคครับ